ครับ สวัสดีครับผม อันนี้ก็แจ้งแล้วครับ ใส่ตะไคร้แล้วนะครับผม หัวหน้าก็เตรียมตัวไปยามแล้วครับ นี่แจ๋ว
มาเบิ่งกันครับ
ลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่หมานครับ อ่างครับเนี่ย แจ้งแล้วครับผม พระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นอยู่ครับผม นี่ครับ
มาแต่เช้านะจนทำหดนะ
ลมหนาวก็มาแล้วครับผม สภาพบรรยากาศ พระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นอยู่ครับเนี่ย ใส่ตะไคร่แล้วล่ะครับ ว่าสิเก็บแล้วครับนี่ ฟ้าวเฮ็ดกินครับพี่น้อง ใส่ไปทางพุ้นละครับ กลับมาลุ้นนำกันเด้อว่าสิหมานบ่หมานครับผม ไปครับ น้องบัดนี้ มาลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่ครับผม
ห้าคนบ่
แม่น
บ่สิมีบ่
สุดมันขวดน้ำมาครับพี่น้อง เตรียมเรียก <laughs> ปากกาครับ
ปากกาอยู่ข้างใต้ สองแต้มเลย กาน้อย เอาเลยบ่
เอาเลยครับ เอาถุงมาให้ผมก็ได้ เดี๋ยวผมจับเอา
กาน้อยครับ กาน้อย
ครับ กาน้อยครับ สองตัวครับ บ้านพี่น้องเอิ้นปากกาน้อยคือกันอยู่บ่ครับ ใส่ข้างฝั่งนะครับ กินข้างฝั่งครับพี่น้อง
ปลามัน
<laughs> ปลากายครับนี่
โอ้ เที่ยวนี้ส้นกาตัวนี้ ไม่ใช่กระปอมกานะจ๊ะ
สามแต้มแล้วครับผม
อร่อยครับ
กับหัวหน้าเทียนต่อ โอ้ย
โอ้ย ต่อมาตรงนี้
<coughs> อันนี้น้ำมือเจ้าเนี่ย <coughs> มาครับ แต้มสี่ครับ
อ้วนครับ
ขาวสวยครับนี่
ครับพี่น้อง
นี่ เดี๋ยว
ขาวอ้วนๆ งาม
ลุ้นกันต่อไป แต้มห้าครับพี่น้อง
ครับตัวนี้
มาอีกครับนี่
พอได้ครับ พอได้ พอได้ น้ำอุ่นหัวแต่สิบ่ได้ มาเช้าหนาวขนาด ลมวีวีเลยครับ
นี่ครับ เดี๋ยว มาอีกแล้วครับ ปลากาย
ตอง ปลาตอง
พระอาทิตย์ขึ้นมา สายแสงนะครับพี่น้องนี่ครับ แต่ว่าแสงละออละออ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง
ที่นี่ของกินทั่วนะ
พี่น้อง เบิ่งพระอาทิตย์ดูครับคือเป็นแนวนะครับ
สีส้มดีขนาด
ครับ วันอาทิตย์เฮ็ดแล้วครับนี่
ติดยังไงเลยตัวนี้
มันอยู่
ติดขีบติดขีบ
ถึงอยู่ข้างฝั่งกับอันนี้คือกันอยู่เด้ครับ ใส่ถุง ครับ <coughs> แก้ว มาลุ้นนำกันต่อครับพี่น้อง มีอีกบ่ครับ
ปลามันอยู่เป็นฝูงพี่น้อง จักแม่นบ่แม่น
นั่นครับมาอีกแล้วครับพี่น้องไอ้ แต้มหนึ่งครับ
ตามเหลืองตามเหลือง เหลือง
มาเรื่อยๆครับผม น้ำเลิกเด้อครับอยู่นี่ สุด แมคโครขุดใหม่ๆครับ เลาะอ่างครับ <coughs> นี่ครับ มาเลยครับ ลุ้นกันต่อครับ
ทีมาทีที
สิมีโตบ่ครับพี่น้องมาลุ้นนี่
เอาครับ
โอ้ย
แบบพระรามแปดครับผม
มาเรื่อยๆครับมาเห็นจัดแล้วครับผม ไปยังครับเนี่ย
ขาวครับขาว
ไอ้ มาลุ้นกันต่อครับ
เตรียมจ้าเตรียมจ้า
ปลาขาวสวยคือบ่เห็นพี่ ตะเพียนกับเสียบคือกันครับทอด
เสียคือเก่า
กรอบครับพี่น้อง
สดๆใหม่ๆจากอ่างดอกกราย
ลุ้นกันอีกครับผม
น้องหายแล้ว
ปฏิทินสิมานบ่ครับ นี่ครับปลาป้อมครับ <laughs> หมันปลาป้อมครับผม
พร้อม
ป้อม
ก่อนนะ
เรื่อยว่าซั่นนะ
น้อย
กบห่วงพร้อมครับพุ่นน่ะ เอ้ย
ปล่อยไว้แล้วครับ ปล่อยแล้วยามันตายคือเก่าบ่มีประโยชน์ปลานี่ใจซอเด้ ผมเอาไปเฮ็ดกินละ
ระวังมันว่า
ถอดคือเก่าละพี่น้อยสิ แดงละ
ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง มานี่วะ
อืม กินไก่
มิดทีดี นี่ครับมาอีกแล้วครับ
สวยๆ
หัวหน้าเทียนทำงานแล้วครับเนี่ย ให้หัวหน้าเทียนเป็นพระเอกมื้อนี้ โชว์ฝีมือเลย เอา มาลุ้นนำกันครับ สิหมานอีกบ่ครับผม บ่ตึกบ่ตักเลยบ่ครับ นี่
เป็นช่วงๆ เป็นช่วงๆ เป็นจุ่มดินหุ้ย
ไปอยู่นี่แหละ นั่น มาอีกแล้วครับ นี่ พี่น้อง
ห่างแน่ ห่างแน่ แต่ก็ได้ คำคมขนาด
รอแต่หากินหมาน
งานบ่รอแต่หากินหมานครับผม
มาลุ้นนำกันดีครับ มันเขียนเว้าบ่เว้าครับผม นี่
โอ้ ตัวนี้
มาอีกแล้วครับ นี่พี่น้อง
อ้วนจนสิ
ขาวสร้อยใหญ่ครับ พี่น้องเอ้ย
โอ้ ได้คันแม่นทุกเตรียมซ้ำนี่เนาะ
แม่น
ปาด ได้บอกว่าเลย
ปกติมันสิเข้าเป็นฝูงครับ เนาะ อันนี้ใจเย็นข้างฝั่งก็ยังน้ำมันลึกอยู่ครับพี่น้องเอ้ย พุ่นไปข้างนอกครับ อันนั้น เอ้ย ลุ้นนำกันต่อครับพี่น้อง มา หัวหน้าเทียนสิหมานบ่ครับ ดึงเลยครับ ดึงเลยครับ นั่นแหละ มาอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาดึงเข้าอัน
ปลาขึ้นเอา ดึงเข้าเหอะแล้ว
<laughs> ดึงเข้าเหอะครับ
ปลาขนาดนี้ปลาขนาด
รอหากินหมาน พ่อแม่พี่น้องว่ารออยู่บ่ครับนี่ <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวยิ้มให้เบิ่งกันนะ สิว่าอย่างนั้น
ว้า เฒ่าแล้ว ฉันแข้วบ่มี หวานเจี๊ยบ
มาลุ้นนำกันต่อครับ
เอา
นี่ครับ
ฝูงมาเป็นฝูง
อื้อ
โอ้ย เป็นสีเด้พี่น้อง
ขาวสร้อยใหญ่ครับ นี่ครับ งามเลยครับพี่น้อง
สีเพิ่นดอกนี่คักๆ เลย
มาเรื่อยๆ ครับ
นี่ก็ตะไคร้เนาะ
ทอดกรอบนี่สุดยอดครับพี่น้อง กินกับส้มตำ อื้อ ตำบักหุ่งเลยครับ
โอ้ นั่นๆๆ
นั่นๆๆ ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว พี่น้อง ปล่อย ปล่อยแล้วครับ
นี่จะกออยู่หั่นวะ
ปล่อยแน่ เอาแน่ครับ
โอ้ย ตัวบักใหญ่
ปล่อยแน่ เอาแน่ครับ เพิ่นว่า พี่น้อง ไปลุ้นนำกันต่อครับ อีกแล้วครับ นี่
สวยงาม
มาเรื่อยๆ ครับผม นับแต้มบ่ไหวแล้วครับ
เกิน 10 ไปแล้วพี่น้อง
เรื่อยๆ มาเรียงๆ ครับผม
เดี๋ยวเอาเขาอยู่ที่เก่านะ บางช่วงนะ
มาครับ
รอบคลิป รอบคลิป อันนี้รอบจับ
มาครับ สิหมานบ่ครับผม นั่นน่ะ มาอีกแล้วครับผม พี่น้อง โอ้ย แจ๋ว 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 หมาน หมานครับ
ดาว จานดาว
โอ้ พระอาทิตย์กำลังงามครับพี่น้อง ขึ้น เบิ่งบรรยากาศครับ ใส่ ตึกๆ ว่ะ ไอ้ มาแล้วครับ
สองแต้ม
ปลาทูครับพี่น้องครับ นี่
ปลาทูของแท้ครับ
<laughs> ปลาทูครับผม แจ๋วครับผม ถืกปลาทูครับ มาลุ้นต่อครับ มาลุ้นต่อครับ ได้ปลาทูแล้วครับนี่ นี่ครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง เอ้ย
ต้องมา
มาลุ้นนำกันต่อครับ มาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ไป ติดตามชมจักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวกับ ไอ้ มาอีกแล้วครับพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาปลาไปทอด
เป็นไข่
ไปลุ้นกันต่อเลยครับผม มาเรื่อยๆ ครับ ปากสองไว้แล้วครับพี่น้อง เหลือปากสุดท้ายแล้วครับนี่ 3 เซน 5 ครับนี่ สิหมานบ่หมาน
สงสัยนี่แล้ว
มาเลยครับ มาเห็นแล้วครับ นี่
สองแต้ม สามแต้ม
ปลาวันครับนี่
ปลาทรีเลยนี่
มาแล้วครับ ปลาวันครับผม One, two, three.
ปลา 1 2 3 บ่แม่นว่ากินไฟไป
นะ ยังว่า
ปลาอะไร
ปลายังครับนี่
ขาวครับ
ขาวสวยเนาะ
สร้อย ขาวสร้อย
ปลาขาวสร้อยครับ ปลากระเดิดครับพี่น้อง
ปลากระดี ปลากระเดิด อยู่บ้านเอิ้นปลากระเดิดนะครับนี่ บ่แม่นปลากระดี นี่คือสิแม่นไทยเอาล่ะ
เอามาลุ้นนำกันต่อครับพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งครับ ไป ลุ้นกันต่อครับ หมานหมานหมานครับ มาอีกแล้วครับนี่ มีบ่ปลาทู ปลาวัน
ปลาวัน
ปลากาครับพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นปลากา ปลาตลับ คือปลาหยังครับนี่
ปลากา ปลากา ปลากา
นี่ครับ นี่ ลุ้นต่อไปครับพี่น้อง ปลาทูครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ปลาทู หัวหน้าเทียนเฮ็ดงานแล้วครับนี่ เอาฮอดปลาทูครับ น้ำจืดแท้ๆ ครับพี่น้อง น้ำจืดมีฮอดปลาทูครับนี่ ไป ลุ้นนำกันต่อเลยครับพี่น้อง ไป มาแล้วครับผม นี่ อีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ ตรับตรับเลยครับพี่น้อง มีอีกไหมครับ
มีบ่ ใกล้สิหมดแล้ว
ใกล้สิสุดแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย มาอีกแล้วครับ แต้มหนึ่งครับนี่ มาอีกแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม มีไหมครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ โอ้ย ตรับโลด นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับ นี่สองแต้มครับ มาติดๆ เลยครับพี่น้อง สุดยอดครับ ปลาทูครับ แจ๋วเลยครับผม หัวหน้าเทียนเอาปลาทูขึ้นมาอีกแล้วครับ นี่นะครับ เรือคนจนนี่แหละครับ ขี่ห่วงยางเอา นี่ก็มาอีกแล้วครับ ปลาทูอีกแล้วครับนี่ แจ๋วครับ ปลาทู ปลาทูครับ ใกล้จะหมดแล้วครับผม เอาแต่ปลาทูอย่างเดียวครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ น้ำจืดมีปลาทูด้วยครับพี่น้อง โอ้ ธรรมดาครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ยาวแน่เด้อครับพี่น้อง ยาวหน่อยนะ
โอ้ จับปลาบ่มืออาชีพเลยพี่น้อง
อู้ พุ้นน่ะ พี่ยังปัวอยู่พุ้น พุ้นน่ะ
พุ้นดิ
นี่ใช่ปะ
ปลาเขา
ยังบ่ออกมาซ้ำ มาครับ ลุ้นนำกันครับ มีบ่ครับ
น้องปูก็มา
น้องปูก็มาว่ะ ย้อนแสงเลยเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ มีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ สุดแล้วครับพี่น้องเอ้ย สุดแล้วครับผม สิเบิดแล้วครับผม ไปสรุปผลงานเนาะครับเนาะ ไป มาครับ วันนี้สรุปผลงานครับผม
ครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง
ได้สำเร็จ
นี่ครับ ประมาณโลกว่าๆ 2 โลเต็มที่ เอาครับ มา
นี่ครับ
ตะเพียน
ประมาณโลกว่าแล้วครับพี่น้อง
เอาบ่ เอาลง
ครับผม หลังจากที่เฮาหามาแล้วก็มาทอดเนาะครับเนาะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อ หอมๆ เลยครับพี่น้องครับ ทอดกรอบๆ เหลืองๆ พอดี กรอบๆ เลยครับผม ถ้ามากินนำกันนะครับพี่น้อง ไป พี่น้อง ทอดแล้วล่ะครับ กรอบๆ ครับผม ตำแจ่วแล้วครับนี่พี่น้อง แจ่วพริกเผาครับ นี่ครับคนตำแจ่วครับ โอ้ย หอมขนาดครับพี่น้อง โอ้ย เท่านั้นครับ มาเด้อ มาเด้อ ทอดปลา แจ่ว เอาพริกไปจี้แล้วก็หอมแดง กระเทียมครับผม มาครับพี่น้อง กินข้าวไปเลย ไปหาปลามาทอดครับผม นี่ครับ แซ่บบ่ครับ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่จ้า
คุณอ้วนครับ
มาเลยกินข้าวจ้า
มาครับ กินข้าวนำกันครับผม เกือบพ่อกับแม่ครับ
สวัสดีจ้า แล้วแม่ครับ
สวัสดีจ้า มากินข้าวนำกันเด้อ
เดี๋ยวแซ่บครับผม ครับ คลิปนี้ครับ มากินข้าวแซ่บๆ เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม